بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรัก ความเมตตาปราณี จากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มีได้ประสบกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาทุกท่านทุกคน นะ ท่านมัธยมศึกษาตอนต้นทุกท่านทุกคน วันนี้ นะวิชาอะกีดะห์ เดินทางมาถึงซีฟัตที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อีกเจ็ดซีฟัต นะอีกเจ็ดซีฟัตซึ่งที่เป็นซีฟัตที่วาญิบ นะที่จะต้องมีที่อัลลอฮฺตะอาลา นะไม่มีไม่ได้นะสติปัญญาของเราตัดสินว่ามันจะต้องมีที่อัลลอฮฺตะอาลาอย่างแน่นอน นะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะเราเคยเราพูดกันเกริ่นกันไปแล้วเราพูดกันไปถึงซีฟัตนะเจ็ดซีฟัตนี้ไปแล้วคร่าวๆนะก็ต้องขอมาอัพด้วยนะในสัปดาห์ที่แล้วที่มีมีความผิดพลาดในเรื่องของการ นะ นักเรียนเข้าไปในในในคลาสรูมแล้วไม่พบบทเรียน นะเนื่องจากครูมัดนะเอาบทเรียนไปวางไว้แล้วแต่ว่า นะไม่ได้เข้าไปย้อนดูว่ามันติดหรือเปล่าเพราะว่าทุกครั้งก็ นะทุกครั้งก็ก็ ก็เรียบร้อยดี นะเรียบร้อยดีทีนี้ครูมัดก็อัลฮัมดุลิลลาห์แล้วขอขอบคุณผู้ปกครองหลายคนที่พิมพ์มาบอกว่านะในคลาสรูมนั้นไม่มีบทเรียนของครูมัดก็อัลฮัมดุลิลลาห์ นะตอนนี้ก็เข้าไปติดตามดูก็มีทุก ทุกทุกบทเรียนแล้วนะนะครูมัดได้ ได้แก้แล้วนะก็คือตอนนี้โทรศัพท์ครูมัดเนี่ยไม่สามารถที่จะวางบทเรียนได้ นะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะต้องใช้โน้ตบุ๊กต้องใช้คอมพิวเตอร์ นะโทรศัพท์มันเก่าแล้วล่ะนะ มันไม่อัพมันนะมันมันจะตกรุ่นแล้วนะ ก็ นะครับ บทเรียนเราวันนี้ก็คือ นะ อีกเจ็ดซีฟัตที่เหลือจากยี่สิบซีฟัต ที่เป็นซีฟัตวาญิบสำหรับอัลลอฮฺตะอาลา ที่เราจะต้องเรียนรู้โดยรายละเอียด นะ เพราะว่ามันจำเป็นเหนือมุสลิมทุกคนนะครับที่จะต้องเรียนรู้ซีฟัตของอัลลอฮฺตะอาลานะ นะ สองรูปแบบด้วยกันที่เราต้องอีมาน หนึ่ง ต้องอีมานว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีซิฟัตมีซิฟัตที่สมบูรณ์ นะอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยประกอบไปอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมีซิฟัตที่สมบูรณ์ทั้งหมดเรียกว่าซิฟัตกามาลาต นะเป็นการอีมานแบบ รวบย่อเรียกว่าอิจมาลี แต่ที่เรากำลังศึกษากันอยู่เนี่ยเป็นการอีมานเป็นการศรัทธา นะแบบตัฟซีลีแบบรายละเอียดเราเคยพูดกันไปแล้วเราเคยเขียนกันไปแล้วตรงเนี้ยนะเราเขียนกันไปแล้วไปเปิดทบทวนดูได้ นะแบบตัฟซีลีนะแบบ รายละเอียด ตอนนี้เราเดินทางมาถึงซีฟัตที่สิบสี่ นักเรียนเริ่ม หยิบปากกาขึ้นมานะครับ สมุดอะไรก็ได้นะ นะที่เราจดมาจนถึงวันนี้นะครับวันนี้วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะสิบสาม สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซีฟัตที่สิบสี่เกานูฮูกอดิรอน เกานูฮูกอดิรอน นะในบางสำนวนในบางหนังสือใช้คำว่าเกานูฮูตาอาลากอดิรอนไม่เป็นอะไร นะไม่เป็นอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ตรงกับในฟัดดูอินเราเกานูฮูกอดิรอน นะกาฟวาวนูนฮากาฟนะคุณมาเขียนไม่ชัดขอมาอัพเลยนะเกานูฮูกอดิรอน ตัวกอฟอลิฟดันรอ เกานูฮูกอดิรอน นะเกานูฮูกอดิรอน นักเรียนก็ นะเขียนแปลความหมายด้วย เกานูฮูกอดิรอนนี่หมายถึง อัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้มีความสามารถ อัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้มีความสามารถ อัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้มีความสามารถ ตรงนี้จะต้องทำความเข้าใจกับนักเรียนสักนิดหนึ่งนะ นะเกานูฮูกอดิรอนเนี่ย นะเกานูฮูกอดิรอนเนี่ยฟังให้ดีนะ นะ มัน มันเป็นซีฟัต นะมันเป็นซีฟัตที่บ่งบอกถึงสภาพของ นะมันเป็นซีฟัตที่บ่งบอกถึงสภาพของซีฟัตกุดเราะห์ เกานูฮูกอดิรอนเนี่ย นะ เมื่ออัลลอฮฺตะอาลามีซีฟัตกุดเราะห์กุดเราะห์แปลว่าอะไรอัลลอฮ์สามารถ อัลลอฮ์สามารถไอ้ซิฟัตกุดเราะห์เนี่ย มันเป็น มันเป็นซิฟัต ที่ดำรงอยู่ที่ซาตของอัลลอฮ์มันเป็นซิฟัตที่ดำรงอยู่ที่อัลลอฮ์ตะอาลา เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลามีกุดเราะห์ มีกุดเราะห์ อัลลอฮ์ตะอาลามีซิฟัตกุดเราะห์ดังนั้นแน่นอนเราต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์ กอดิรอนอัลลอฮ์มีความสามารถ นะอัลลอฮ์มีความสามารถ ยกตัวอย่าง ตัวอย่างนะนักเรียนตัวอย่างเพื่อให้มัคโลกอย่างเราเข้าใจ ตัวอย่างเพื่อให้มัคโลกอย่างเราเข้าใจแต่ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นแบบนี้นะ อัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เหนือประสบการณ์เราทั้งหมดนะอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เหนือประสบการณ์เราทั้งหมด อยู่เหนือจินตนาการของเราทั้งหมดไลซากะมิสลิฮิชัยขอเน้นแบบนี้ นี่คือตัวอย่างเพื่อให้มัคโลกให้คนอย่างเราเราให้บ่าวอย่างเราเราเข้าใจ ตัวอย่างแบบนี้เช่น เราเนี่ยมีฟัน อ่าเราเนี่ยมีฟัน นะมีฟัน เวลาเรากัด อ่าเวลาเรากัด กัดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเวลาเรากัด นั่นน่ะเขาเรียกว่า นะเกานูฮู นั่นแหละเขาเรียกว่าเกานูฮู ปรากฏว่าไอ้ฟันนั่นน่ะนะมีความนะปรากฏว่าไอ้ไอ้อาการกัดน่ะนั่นแหละมันคือเกานูฮูแหละ นะ การกัดน่ะคือเกานูฮู นะแต่ตัวฟันน่ะก็คือคุณลักษณะที่มีอยู่ที่เราตัวฟันน่ะ นะเหมือนกุดเราะห์นะอัลลอฮฺตะอาลามีกุดเราะห์ นะเมื่ออัลลอฮ์มีกุดเราะห์อัลลอฮ์ก็เกานูฮูกอดิรอนอัลลอฮ์ก็เป็นผู้ซึ่งที่มีความสามารถ นะมันเป็นคุณลักษณะที่บ่งบอกถึงสภาพการของซีฟัตกุดเราะห์ มีฟัน ก็เลยกัดได้อ่ามีฟันก็เลยกัดได้ อัลลอฮ์ตะอาลามีกุดเราะห์อัลลอฮ์ตะอาลาก็เลยกอดิรอน นะเพราะอาการการกัดเนี่ยการกัดนะมันมีตัวใช่ป่ะล่ะ นะมันเป็นแค่สภาพหนึ่งนะของการทำงานของของฟันอ่า เข้าใจนะไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหม ฉันไม่ได้อธิบายอธิบายให้เรารู้สึกยากใช่ไหม นะ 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 ถ้าเราจะจำแบบนี้ก็ได้เมื่ออัลลอฮฺตะอาลามีกุดเราะห์อัลลอฮฺตะอาลาก็เลยนะเมื่ออัลลอฮฺตะอาลามีกุดเราะห์อัลลอฮฺตะอาลาต้องเกานุเมื่ออัลลอฮฺตะอาลามีกุดเราะห์อัลลอฮฺก็เลยมีเกานูฮูกอดิรอนนะเกานูฮูกอดิรอน เมื่อมีกุดเราะห์ก็ต้องมีกอดิรอน นะเมื่อถ้าเข้าใจซิฟัตนี้แล้วนะ อีกที่เหลืออีกหกซิฟัตก็จะเหมือนกัน นะที่เหลืออีกหกซิฟัตก็จะเหมือนกัน อืม นะ ต่อมาซีฟัตที่สิบห้า นะซีฟัตที่สิบห้าเกานูฮูมูรีดัน เกานูฮู มูรีดัน กัฟวาวนูเหมือนกันนะเกานูฮูมูรีดัน นะมีมรอยาดัน เกานูฮูมูรีดัน มีมรอ ยาดัน นะเกานูฮูมูรีดัน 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 ความหมายก็คืออัลลอฮ์ นะ ทรงเป็นผู้เจตนา เกานูฮูมูรีดันเนี่ยอัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้เจตนา อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ เจตนา อันนี้ก็คืออีกซิฟัตหนึ่ง นะที่มีความสัมพันธ์กับซิฟัตที่กล่าวมาข้างต้นนะมูริดันก็มีความสัมพันธ์กับซิฟัตอิรอดะห์ กอดิรอนมีความสัมพันธ์กับซิฟัตกุดเราะห์ มูริดันมีความสัมพันธ์กับซิฟัตอิรอดะห์เพราะมันเป็นสภาพการสภาพหนึ่งที่บอกถึงการทำงานของซิฟัตอิรอดะห์ เมื่ออัลลอฮฺตะอาลามีอิรอดะห์ ดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็เกานูฮูมูรีดัน เมื่ออัลลอฮฺตะอาลามีซิฟัตอิรอดะห์ ดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็เกานูฮูมูรีดัน นะ ต่อมาซิฟัตที่สิบหก ซิฟัตที่สิบหก เกานูฮูอาลิมัน เขียนเหมือนกันนะเกานูฮูเนี่ยเกานูฮูอาลิมันอีนลามมีมอีนอลิฟลามมีมอลิฟนะแล้วก็ฟัตฮะใจ เกานูฮูอาลิมัน เกานูฮูอาลิมัน นะเกานูฮูกัฟวาวนูนฮาเกานูฮู อีนอลิฟลามมีมอลิฟอาลิมัน อัลลอฮ์ ทรงรอบรู้ อัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้รอบรู้ อัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้รอบรู้ อันนี้ถ้าเราเข้าใจซิฟัตกุดเราะห์อิรอดะห์เราก็จะเข้าใจอันนี้ นะ เกานูฮูอาลิมันก็เป็นซิฟัต ที่มีความสัมพันธ์กับซิฟัตอัลอิลมุ อัลอิลมุนะเราท่องมาแล้วนะอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้ เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลามีอัลอิลมุที่เป็นซิฟัตที่ดำรงอยู่ในของอัลลอฮ์ ดังนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็เกานูฮูอาลิมัน นะ อัลลอฮ์ตะอาลา นะทรงเป็นผู้รอบรู้ เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลามีอัลอิลมุอัลลอฮ์ตะอาลาก็เกานูฮูอาลิมันนะมันมีความสัมพันธ์กัน เกานูฮูอาลิมัน ซิฟัตที่สิบเจ็ด ซิฟัตที่สิบเจ็ด ต่อมา เกานูฮูฮัยยัน เกานูฮูฮัยยัน เกานูฮูเขียนเหมือนกันทั้งหมดเลยนะเกานูฮูเกานูฮูเขียนทั้งหมด เขียนเหมือนกันทั้งหมดนะ ส่วนคำว่าฮัยยันนี่มีตัวฮามีตัวยามีตัวอาลิฟฮัยยันฮาเล็กฮายาอาลิฟฮัยยัน เกานูฮูฮัยยัน อัลลอฮ์ ผู้ทรงเป็น เกานูฮูฮัยยันเนี่ยอัลลอฮ์ ผู้ทรงเป็น เกานูฮูฮัยยันอัลลอฮ์ผู้ทรงเป็น นะอัลลอฮ์ผู้ทรงเป็น อัลลอฮ์ผู้ทรงเป็น อัลลอฮ์ผู้ทรงเป็น เยอะแยะไปล่ะอายะกุรอานที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงเป็น อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมนะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นผู้ทรงมีชีวิตผู้ทรงเป็นผู้ทรงดำรงอยู่ด้วยพระองค์เอง นะ อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมนั่นนะอายะกุรอานที่มายืนยันซิฟัตเกานูฮูฮัยยัน นี่คืออายะกุรอานที่มายืนยันซิฟัตเกานูฮูฮัยยัน นะ หรือแม้กระทั่งเกานูฮูอาลิมัน นะ เกานูอาลิมันน่ะกุรอานว่าไง อินนัลลอฮะบิกุลลิชัยอินอาลีม อินนัลลอฮะบิกุลลิชัยอินอาลีม นะแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาคือผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่งนะเนี่ยเป็นอายะกุรอานที่มายืนยันซิฟัต เกานูฮูอาลิมันของอัลลอฮฺตะอาลา ต่อมานะเกานูฮยันนะอัลลอฮฺตะอาลาก็นะผู้ทรงเป็น นะก็เป็นซิฟัตที่มีความสัมพันธ์กับซิฟัตอัลฮายะ นะเกานูฮยันเนี่ยเป็นซิฟัตที่มีความสัมพันธ์ของอัลฮายะ อัลฮายะนะ นะต่อมาซิฟัตที่สิบแปด นะเกานูฮูซามีอัน นะเกานูฮูซามีอัน เกานูฮูซามีอันซีนมีมยาอีนอลิฟ ซีนมีมยาอีนอลิฟซามีอัน เกานูฮูซามีอัน นะเกานูฮูซามีอัน อืม นะเกานูฮูซามีอัน อัลลอฮ์ นะ ทรงเป็นผู้ได้ยิน อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้ได้ยิน เกานูฮูซามีอันอัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้ได้ยิน อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ได้ยิน นะ ถ้าเราเข้าใจซีฟัตที่กล่าวมาข้างต้นในต้นคาบของวันนี้เราจะเข้าใจซีฟัตนี้ทันที นะเป็นซีฟัตที่มีความสัมพันธ์กับซีฟัตอัสซัมอู นะ เป็นซีฟัตที่มีความสัมพันธ์กับซีฟัตอัสซัมอูเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลามีอัสซัม อัลลอฮ์ตะอาลาก็เกานูฮูซามีอัน นะอัลลอฮ์ตะอาลา เป็นผู้ทรงได้ยิน นะอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ทรงได้ยิน นะ อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ทรงได้ยินนะ ไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนวะฮุวัสซามีอุลบะซีรอายะกุรอานว่างั้น นะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นเปรียบเสมือนอัลลอฮ์ตะอาลา วะฮุวัสซามีอุนะอัลลอฮ์ตะอาลานั้นผู้ทรงได้ยินเนี่ยเป็นอายะกุรอานที่ยืนยันซิฟัตเกานูฮูซามีอัน ต่อมาซิฟัตที่สิบเก้า นะซิฟัตที่สิบเก้าของวันนี้ ซิฟัตที่สิบเก้า อ่า อ่า นะซิฟัตที่สิบเก้าก็คือเกานูฮูบาซีรอน นะเกานูฮูบาซีรอน ตัวบาตัวซอดตัวยาตัวรอ นะเกานูเกานูฮูบาซีรอน นะอัลลอฮ์ เป็นผู้ทรงเห็น เกานูฮูบาซีรอน อัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้ เห็น เกานูฮูบาซีรอนอัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้เห็น นะ บาซอดยารออาลิฟนะบาซีรอนเกานูฮูบาซีรอน อัลลอฮ์ นะทรงเป็นผู้เห็น นะแน่นอนเมื่อเข้าใจสามีอันแล้ว นะบาซีรอนก็ต้องเข้าใจมันสัมพันธ์กันนะไอบาซีรอนเนี่ยมันสัมพันธ์กับซีฟัตอัลบาซอรูไง ที่เราท่องนะอัลบาซอรูอัลลอฮ์ทรงเห็นเมื่ออัลลอฮ์มีบาซอร อัลลอฮ์ก็เกานูฮูบาซีรอน เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลามีซีฟัตบาซอร อัลลอฮ์ตะอาลาก็เกานูฮูบาซีรอน นะอันนี้มันต้องอาศัยความต้องต้องท่องจำนะครับ นะที่พูดแบบนี้นี่นักเรียนที่ท่องจำซิฟัตยี่สิบของอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าใครที่ไม่เคยท่องจำซิฟัตของอัลลอฮ์เลย ก็ ก็ต้องก็ต้องทวนต้องท่องนะครับเพราะว่าฉันก็จดให้หมดไปแล้วนะเราก็ไปไล่ท่องได้เลยเนี่ยนะไปไล่ท่องได้เลยตั้งแต่วูญูดมาจนกระทั่งถึงซิฟัตวันนี้นะถึงยี่สิบซิฟัตวันนี้นะ ท่องได้เลยเปิดคลิปเสียงเปิดเปิดเอ่อเปิดย้อนหลังทบทวนก็ได้นะ ในคลาสรูมมันมีครบทุกซิฟัตแหละนะ เปิดย้อนหลังไปทบทวนดูก็ได้ นะเกานูฮูบาซีรอน อัลลอฮ์ เป็นผู้ทรงเป็นผู้เห็น ซีฟัตสุดท้ายของวันนี้ เกานูฮู มุตะกัลลิมัน เกานูฮู มุตะกัลลิมัน นะเกานูฮูมุตะกัลลิมัน นะมีมตากัฟอันนี้กัฟนะมาเรียนขอมาอัฟด้วย มุตะ กัลลิมันกัฟลามมีมอลิฟ มุตะกัลลิมัน นะ มุตะกัลลิมัน เกานูฮูมุตะกัลลิมันอันนี้ชัดดะ นะชัดดะแล้วมีกัสเราะห์อยู่ใต้ชัดดะ นะ ชัดดะแล้วนะมีกัสเราะห์อยู่ใต้ชัดดะ นะสระแบบนี้ถ้าเกิดอยู่ใต้ชัดดะเนี่ยเขาเรียกสระกัสเราะห์ ถ้าอยู่ข้างบนเป็นสระฟัตฮะห์จำไว้นะมีนักเรียนมัธยมหลายคนที่เข้ามาเรียนใหม่ๆแล้วจะงง นะจะงงว่าเอ๊ะสระแบบนี้ทำไมครูมัดอ่านลี่ทำไมไม่อ่านล่า นักเรียนจะเห็นว่ามันอยู่ใต้ชัดดาเห็นไหมนะถ้าแบบนี้อ่านว่าเกานูฮูมุตะกัน อ่านว่าลี่มัน สระนี้มันอยู่ใต้ชัดดาเห็นไหม เกานูฮูมุตะกันลิมันอัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้พูด นะ อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้พูด นะ อัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้พูด อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้พูด อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้พูด ดังนั้นซีฟัตนี้ก็มีความสัมพันธ์กับซีฟัต อัลกะลามุซีฟัตสุดท้ายซีฟัตยี่สิบ นะ ดังนั้นซีฟัตนี้ก็มีความสัมพันธ์กับซีฟัตอัลกะลามุ นะอัลกะลามุ นะ นักเรียนนะ เราเรียนมาเนี่ยนะยี่สิบซีฟัตแล้ว นะยี่สิบซีฟัตแล้ว นะครับ ความจริงอัลลอฮฺตะอาลานะนะมีบรรดาซีฟัตคุณลักษณะที่สมบูรณ์ทั้งหมด นะอัลลอฮฺตะอาลามีคุณลักษณะที่สมบูรณ์ทั้งหมดอันนี้เป็นส่วนหนึ่งจากคุณลักษณะที่สมบูรณ์ของอัลลอฮฺตะอาลา อันนี้คือคุณลักษณะที่ นะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งจากคุณลักษณะที่สมบูรณ์ของอัลลอฮฺตะอาลา นะซึ่งคุณลักษณะที่สมบูรณ์ของอัลลอฮฺตะอาลานะมีมากมายเราไม่สามารถที่จะนะจำกัดได้ ฟังให้ดีนะ นะ มันมีมากมายนะ ที่เราไม่สามารถนั้นจะจำกัดได้แล้วมันก็ไม่ได้เรียงด้วย มันไม่ได้เรียงวันหนึ่งวูญูดมาจนกระทั่งถึงเกานูฮูมุตะกัลลิมันฟังให้ดีนะมันไม่ได้เรียงนะ แต่ที่เรามาเรียงเนี่ยเพื่อความเข้าใจของพวกเรา นะนักวิชาการเขาเรียงเนี่ยเพื่อเขาเป็นห่วงพวกเราอัลลอฮ์จิตใจเขาสูงกว่าเราเยอะ จิตใจเขาสูงกว่าเราเยอะที่เขาเรียงเนี่ยนะเพื่อความเข้าใจของพวกเราที่เขามาแยกมาเรียงแบบนี้นะเพื่อความเข้าใจของพวกเราจริงๆแล้วซิฟัตของอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้เรียงแบบนี้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นหนึ่งสองสามไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เรียงเพื่อความเข้าใจของพวกเรานะนักวิชาการก็มาเรียงให้เราแบบนี้ นะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเองส่วนหนึ่งจากซิฟัตที่สมบูรณ์ของอัลลอฮ์ตะอาลา นะเข้าใจนะ อัลลอฮฺตะอาลามีซิฟัตที่สมบูรณ์มากมายไม่สามารถนะจำกัดได้ นะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง และซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ได้เรียง นะแต่ที่เรามาเรียงแบบนี้เพื่อความเข้าใจ นะนักวิชาการอุลามะมาเรียงก็เพื่อความเข้าใจของพวกเราเพื่อความสะดวกความง่ายดายของพวกเรา นะนี่เป็นอะกีดะห์ นะนี่เป็นอะกีดะห์ของอัลสุนนะห์วัลญะมาอะห์แนวทางของอาชาอิเราะห์ ซึ่งที่ง่ายต่อความเข้าใจของพวกเรา นะซึ่งที่ง่ายต่อความเข้าใจของพวกเราเรียบเรียงให้ง่ายต่อความเข้าใจของพวกเรา นะอัลฮัมดุลิลละห์ นะ เราจบไปแล้วยี่สิบซิฟัตนะยี่สิบซิฟัตเราจบไปแล้วอินชาอัลลอฮ์นะคาบหน้า นะ คาบหน้าเราก็จะ เรียนบทเรียนต่อไปอินชาอัลลอฮ์ นะ วันนี้ นะวันนี้ก็ขอ จบแค่ซิฟัตเกานูฮูมุตะกัลลิมันนะนักเรียนจดทันไหมถ้าไม่ทันก็ไปเปิดคลิปย้อนดูได้นะเปิดคลิปย้อนดูได้ ตรงไหนที่ครูมัดอธิบายทำให้เรารู้สึกยากจนเกินไปก็ขอมาอัฟด้วยอินชาอัลลอฮ์นะครั้งๆต่อไปก็ตรงไหนที่ฉันผิดพลาดฉันก็จะมานะอธิบายขยายให้มันง่ายขึ้น นะอธิบายนะให้มันง่ายขึ้น นะครับ ขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงคุ้มครองพวกเรานะให้พ้นจากโรคภัยต่างๆให้พ้นจากโรคภัยต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ทั้งพวกเราและคนที่เรารัก วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์